วอลเลย์บอลเวียดนามโวยระบบภาพ challenge ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคนไทยค่ะ
ในฤดูกาลนี้นะคะ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะคะ สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามได้นำระบบ video challenge หรือที่รู้จักกันในชื่อ VAR นะคะ มาใช้ในการแข่งขัน มันก็เป็นระบบกล้องวิดีโอที่ตั้งอยู่ตรงมุมสนามนะคะ เพื่อช่วยให้ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆนะคะ ขอให้ผู้ควบคุมดูแลการแข่งขันหรือผู้ตัดสินเปลี่ยนผลการตัดสินได้เมื่อดูระบบ challenge นี้ หรือทำให้เกมการแข่งขันมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แบบว่ามีความยุติธรรมมากขึ้น โดยผ่านระบบการควบคุมของ video challenge ทางสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามนะคะ ได้นำระบบ video challenge มาใช้เป็นครั้งที่สองแล้ว ต้องบอกว่าเพิ่งเป็นครั้งที่สองเองนะคะ ครั้งแรกนะคะ ภายใต้การควบคุมดูแลของทีมงานไทย และมาในครั้งที่สองนะคะ ก็คือลีกเลียนเวียดโพสต์แบงค์นะคะ ที่มีพี่อรอุมาเล่นอยู่ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนได้ดูไลฟ์สดกันเนี่ยแหละค่ะ ได้นำ video challenge เข้ามาใช้ในครั้งที่สองในลีกเลียนเวียดโพสต์แบงค์ในครั้งนี้ ก็ถ้าพูดตรงๆนะคะ ระบบ challenge เนี่ย video challenge เป็นการควบคุมการดูแลของทีมงานไทยนะคะ ที่เอาไปติดตั้งในระบบของเวียดนาม และพอมาแข่งขันในครั้งที่สองนะคะเลียนเวียดที่ได้นำระบบ challenge มา ทีมงานไทยก็ไม่ได้ควบคุมดูแลแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้ทีมงานเวียดนามเป็นคนควบคุมดูแลแทนไปเลยแต่มันก็เกิดปัญหาค่ะ โค้ชเหงียนตวนเกียรติโค้ชทีมชาติของเวียดนามนะคะ ได้มองระบบ video challenge เนี่ยที่นำจากทีมชาติไทยอ่ะนำรูปแบบของทีมชาติไทยไปติดตั้ง แล้วก็ในรอบแรกก็มีทีมชาติไทยควบคุมดูแลอยู่นะคะโค้ชเหงียนตวนเกียรติก็บอกว่าเมื่อไม่มีผู้เชี่ยวชาญชาวไทยมาอยู่ด้วยนะคะ การทำงานของระบบ video challenge จึงมีข้อผิดพลาดมาก เช่นลูกบอลลูกวอลเล่ที่ไหลจากบนลงล่างนะคะ แต่เมื่อดูทีวีดูหน้าจอ video challenge ทุกคนจะเห็นว่าบอลออก แต่ผู้ตัดสินก็ให้คะแนนเป็นอีกแบบนึงนะคะ ดังนั้นความผิดพลาดของทั้งสองระบบไม่ว่าระบบตัวบุคคลกับระบบปัญหา ก็ต้องเกิดความที่เห็นชอบตรงกันด้วย โค้ชเหงียนตวนเกียรติก็ยังพูดอีกนะคะว่าระยะใกล้ระยะไกลของกล้องนะคะ video challenge ที่ได้จับไปที่ลูกบอลมันก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ อย่างเช่นการสัมผัสมือนะคะ ว่าลูกบอลโดนมือหรือเปล่าก็ต้องใช้กล้องแนวนอน ถ้าภาพออกมาไม่ชัดเจนก็ควรที่จะดูกล้องด้านหลัง เพื่อดูว่านิ้วมีการกระดิกหรือไม่ แต่โค้ชเหงียนตวนเกียรติก็ยังบอกว่าเราก็ยังไม่เห็นระบบแบบนั้นที่แบบว่ามันจะสมบูรณ์แบบเลย แต่โค้ชเหงียนตวนเกียรตินะคะ ก็ได้กล่าวว่าเนี่ยเป็นแค่ทัวร์นาเมนต์แรกของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามที่ใช้ระบบ video challenge นะคะ โดยไม่ได้จ้างผู้เชี่ยวชาญไทย คือเวียดนามรับช่วงต่อไปใช้ในลีกของตนเองเลยนะคะ แต่ระบบ video challenge ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่ไปติดตั้งให้กับเวียดนามในการ แข่งขันลีกที่เริ่มทัวร์นาเมนต์นี้มาจากระบบ video challenge ของประเทศไทยของทีมงานไทย เวียดนามก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะโค้ชเหงียนตวนเกียรตินะคะว่าระบบวิดีโอมันไม่สามารถทำให้เห็นลูกในมุมต่างๆได้อย่างครบถ้วน แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องต้องบอกว่าเวียดนามก็เพิ่งใช้เป็นครั้งที่สองเองนะคะทุกคนในการติดตั้งระบบ video challenge นี้ ใจเย็นๆนะคะโค้ชเหงียนตวนเกียรติอนาคตภาพ video challenge จะเสถียรและมีพัฒนาการรวมถึงศักยภาพประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน เพราะเราจะได้เห็นนะคะ จากการแข่งขันในระดับโลกต่างๆนานาไม่ใช้ระบบคนแล้ว นอกจากระบบผู้ตัดสินหลักและผู้ตัดสินรองเท่านั้นนะคะ ใช้ระบบ challenge ล้วนๆเลย เพราะว่าการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี video challenge เนี่ยนะคะในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ มีจุดประสงค์ที่ใหญ่มากนะคะ เพื่อนำเสนอความเป็นธรรม และช่วยให้ผู้ตัดสินจัดการกับการแข่งขันได้ดีมากขึ้น แม่นยำยิ่งขึ้น และที่สำคัญช่วยให้วอลเลย์บอลเวียดนามเติบโตขึ้นทุกวันค่ะ ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ และทุกคนรู้ไหมคะ ระบบ video challenge นี้เวียดนามใช้เงินสนับสนุนหลายพันล้านเลยนะ ติดตั้งระบบ video challenge เนี้ย หรือว่าโค้ชเหงียนตวนเกียรติอยากให้ผู้คุมผู้ควบคุมชาวไทย ไปนั่งอยู่ที่ระบบ challenge ของเวียดนามทุกๆทัวร์นาเมนต์ถึงจะลดปัญหาความผิดพลาดใน video challenge นี้คะก็สรุปนะคะโค้ชเหงียนตวนเกียรตินะคะได้โวยภาพ video challenge ซึ่ง video challenge เนี้ยนะคะ ระบบการติดตั้ง video challenge มาจากประเทศไทยนะคะ ในการติดตั้งครั้งแรกผู้ควบคุมชาวไทยได้ไปนั่งอยู่ที่ video challenge ควบคุมระบบด้วย แต่ครั้งที่สองเมื่อเกิดปัญหา ผู้ควบคุมชาวไทยไม่ได้ไปนั่งอยู่ที่ระบบ video challenge นะคะ คือประเทศไทยปล่อยให้ประเทศเวียดนามทำงานของประเทศตนเองเลย พอเกิดปัญหาปุ๊บโค้ชเหงียนตวนเกียรติก็เลยรู้สึกว่าภาพ video challenge นี้มันไม่ได้ตอบโจทย์การแข่งขันในลีกของเวียดนามอย่างสมบูรณ์เลย แต่ยังไงนะคะแอดก็เชื่อว่าภาพ video challenge นะคะ หรือว่าเทคโนโลยี video challenge ไอเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าระบบที่ใช้ตัวบุคคล เหมือนเราก็ต้องยอมเพราะภาพมันจำนนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมในทัวร์นาเมนต์ต่อไปเชื่อว่าเวียดนามจะเข้าใจระบบเทคโนโลยี video challenge มากขึ้น และลดปัญหาการเกิดระหว่างการแข่งขันมากขึ้นนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับที่วอลเลย์บอลเวียดนามนะคะ โดยเฉพาะโค้ชเหงียนตวนเกียรติได้มาพูดถึงข้อผิดพลาดว่าเทคโนโลยี video challenge นั้นไม่ตอบโจทย์กับลีกเวียดนามเลยนะคะ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนการทำคลิปของแอดนะคะ ก็สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือ thanks รูปหัวใจที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำเล่าให้ทุกคนทราบก่อนใครนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการแข่งขันลีกต่างประเทศด้วยค่ะ